นี่คือรายการอาจารย์ติ๊กครับอ้าวอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครเป็นนายก แต่ผมบอกเลยนะฮะใครเป็นนายกก็ได้นะครับต้องบอกเลยว่าดวงเมืองเราดีมาก คือเราเสียหายมา7 ปีแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับบ้านเมืองจะเปิด โอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขสำราญในดวงเมืองครั้งนี้เพราะฉะนั้นใครเป็นนายกก็ดีหมดทุกคนนะครับแต่ว่าเราถ้าเราจะอยากจะรู้ใครเป็นนายก เราจะดูจากไหน การศึกษาเรื่องตัวเลขก็เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์บอกเรื่องอะไรทุกคนมีหมดในสัญญาณนี้แต่เรามาดูความหมายของมันว่าเป็นยังไงบ้างแต่เรามาดูก่อนเลยว่าอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย ความหมายของแต่ละอันเป็นยังไงหมายเลขหนึ่ง อาทิตย์ที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันก็ส่องสว่างไสวเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จะมีความร้อนใจร้อน มีความเจริญงอกงามที่ดีแหละวันอาทิตย์เลขหนึ่งแทนค่าเลขหนึ่งและ วันจันทร์ เป็นดาวจันทร์อ่อนหวานอ่อนไหวเซนซิทีฟจินตนาการความรู้สึก มาดูเลข3เลข3ดาวอังคาร ดาวอังคารตัวแทนของอังคารคือนักรบนักเลงทหารตำรวจมาเฟียนักกีฬาเขามีสัญญาณอังคารนี้อยู่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยตัวเป็นหญิงจะเป็นชายเขาไม่ชอบให้ใครมาสอนไม่ชอบใครมาเตือนเพราะดาวอังคารเป็นดาวนักรบเพราะแล้วใครเป็นนักกีฬาก็ดาวอังคารถือว่าโดดเด่น ต่อไป พุธ พุธคือการเจรจาการพูด การเจรจาดาวพุธถือว่า ดีมากต่อไป พฤหัส ตัวแทนของความเป็นพระรหัสคือครูบาอาจารย์ สารสถิตยุติธรรมความถูกต้องพระเพราะฉะนั้นคนที่มีเกิดวันพฤหัสส่วนมากจะเป็นสัญญาณจะเป็นอย่างนั้นมาดาวศุกร์เลข6ศิลปะศิลปินอาร์ติสอารมณ์ศิลปิน ดาวศุกร์ เลข7เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา เพราะนั้น คนที่เกิดวันเสาร์ส่วนมากจะเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาคือมีความฉลาดอยู่ในตัวเอง เป็นดาวเสาร์ทุกคน มีสัญญาณนี้หมดแต่เราจะดูว่าไอ้อาทิตย์เนี่ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรเป็นคู่มิตรกันเริ่มต้นจากอาทิตย์เลย อาทิตย์ คู่มิตร กับพฤหัส โยงมานี่ โป๊ะอยู่นี่ ต่อไป จันทร์ คู่มิตรกับพุธ แสดงว่าคนเกิดวันจันทร์ มีสัญญาณพุธอยู่หมายความว่าเจ้าชะตาก็มีการมีสติปัญญาเรื่องความคิดความอ่านแต่ถ้าอยู่คู่กันเนี่ย24เรื่องการพูดการเจรจาดีอีกคู่หนึ่ง อังคาร คู่มิตรกับศุกร์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอ่านผู้หญิง ตัวหญิงจะเป็นชายเขาไม่ให้ใครมาเตือนให้มาสอนเขาชอบตลก เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ตลก ชอบสนุกสนานเฮฮาตลก คู่มิตรกันมาถึงตัวนี้ เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา คู่มิตรกับอะไร ราหูเลข8 7กับ8เป็นคู่มิตรกัน แต่ว่าเรามีแค่7วันไอ้นี้เราตั้งลอยๆไว้ก่อนเลข8ต่อไปเรามาอ่านคู่ศัตรูคู่ศัตรูมีอะไรบ้าง อาทิตย์ ศัตรูกับอังคาร คู่ขัดแย้ง ใครมีเลขสัญญานี้เรียกว่าขัดแย้งเขาไม่ค่อยใช้กันนะส่วนมาก คุณสังเกตดูลิฟต์ชั้น13ไม่ค่อยมีเพราะว่าลิฟต์ชั้น13เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น 12A แล้วไม่ก็14เพราะเป็นคู่ศัตรู อีกอันหนึ่ง จันทร์ ศัตรู กับพฤหัส แต่สองอันนี้เป็นคู่ธาตุดิน ทะเลาะกันไปแค่นั้นไม่มีอะไรหรอกเช่นคนเกิดวันจันทร์กับวันพฤหัส ก็ทะเลาะกันแต่ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไปได้อีกอันหนึ่ง อังคาร กับเสาร์37เรียกว่าแตกหักถ้าสมมติใครเป็นคู่กันก็ค่อนข้างจะทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเพราะว่าเป็นสัญญาณแตกหักและอีกอันคือ สัญญาณที่เป็นคู่ศัตรูคือ6 7ตอนตรงนี้เรื่องความรักถ้ามีสัญญาณคู่อย่างนี้ทำไงก็คบแบบเพื่อน อย่าไปจริงจังความรัก ทีนี้เราอ่านตัวเลขเสร็จแล้วเนี่ย เรามาอ่านดูที่เขาว่า ใครจะเป็นนายกเอาแล้ว เรามาดูเลย เลือกตั้งวันที่14วันที่ เด่นรองลงมา แล้วก็ธรรมดาอันที่รองลงมา คือเลข7เลข7เด่น ใช้ได้ ถือว่าคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสก่อน แต่คนที่มีโอกาสมากกว่านั้นเนี่ยวันอะไร วันพุธ นี่ถูกสองอันนี้แต่ว่าเด่นกว่า อันนี้เด่นพอใช้ได้ อันนี้เอานี้เอา3ดีกว่าอันนี้เอา3อันนี้เอา2แล้ววันอื่นน่ะ อันนี้ให้1 1อันนี้ให้1อันนี้ให้1อันนี้ให้3 5ให้1และอันนี้ล่ะ ไม่ให้ วันศุกร์ไม่ให้ แสดงว่าเรามามองว่าจากเลขรหัสเหล่านี้คนที่มีโชค ในการที่จะเป็น นายกท่านต่อไป เราก็มาดูเลขเหล่านี้เพราะเลขเหล่านี้จะบอกถึงเรื่องราวของเจ้าชะตาในการเดินทางในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะชื่อนามสกุล ชื่อรวมได้นี้นามสกุลรวมได้นี้แล้วเป็นเลขนี้ หมายความว่าไงแต่ที่สำคัญบางส่วนที่อยากจะบอกเลยคือ เรื่องลายเซ็นเจ้าชะตาเป็นคนสะบัดเอง เราจะอ่านจากนั้น แต่เราจะมาอ่านจากเลขรหัสก่อน เพื่อจะรู้เบื้องต้นว่าคนที่มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวตนเจ้าชะตา กับโชคลาภที่เจ้าชะตาจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ในเดือนพฤษภาเลือกตั้งเป็นใคร เรามาดู ท่านแรกเนี่ย เกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนา 2497 คุณประยุทธ์จันทร์โอชา 21 กำลังดาวศุกร์ 2 กับ 1 รวมกันเป็น 3 ความหมายหมายถึงว่าเป็นคนอ่อนนอกแข็งในเกิดวันอาทิตย์อาทิตย์แต่อาทิตย์ ไม่เชื่อ พอแรงไปแล้วกลับมาคิดว่าเอ๊ะเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะ สัญญาณเป็นอย่างนั้นอ่านจากเลขอย่างเดียวเป็นคนไม่ยอม อาทิตย์ เป็นคนคิดการใหญ่ อาทิตย์ 21เป็น3อยู่นี่21กำลังดาวศุกร์6อยู่นี่ เกิดวันอาทิตย์อาทิตย์อยู่นี่ อาทิตย์เนี่ยคู่มิตรกับพระรหัส5อยู่นี่ แสดงว่า อาทิตย์อยู่อาทิตย์นี่ บอกเลยว่าไม่เชื่อพูดมาไม่เชื่อ แต่พอแรงไปแล้วเราก็ มาเป็นพระรหัสสงสารตัวเจ้าตาอาทิตย์อยู่นี่3อยู่นี่ขัดแย้ง จะมีการพูดการจาที่ขัดแย้ง แต่ถ้าเป็นพระรหัสเมื่อไหร่พระรหัสอยู่กับเลข3เนี่ยคู่สมพลดีมาก และเหมาะที่เป็นคนที่คอยบอกคอยสอนคอยเตือน จากเลขรหัส ถามว่าอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเลนส์อันอาทิตย์อยู่ดีเห็นไหมฮะ มีสิทธิ์ไหมว่าที่ก็มีสิทธิ์ ต่อเลย ท่านต่อไปคุณประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเกิดวันที่11สิงหาคม 2488ท่านเกิดวันเสาร์ ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสครับ เพราะว่าเสาร์นี้ให้2ขีด มีโอกาสแต่ท่านเกิด1 1เท่ากับ2อาทิตย์อยู่คู่อาทิตย์เนี่ย ก็เรียกว่าร้อนแรงไม่ธรรมดาแต่เป็นดาวจันทร์นะ มันแทนค่า แต่วันเสาร์นี่สิ วันเสาร์นี่มี2ขีด ถามว่ามีโอกาสไหมโอ้โหมีโอกาสนะ แต่ว่าละหนึ่งอยู่กับเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคู่ธาตุไฟมีเซนส์เจ้าจะใช้เซนส์ส่วนมาก ในเซนส์ในความรู้สึก ตัดสิน ประวิตรรวมได้27 2กับ7เกี่ยวข้องอะไร เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างทำไมเกี่ยวข้องกับสิทธิ์2 7เป็น9เป็นเกต นามสกุลรวมได้48 4กับ8ก็ถือว่า48รวมได้12เป็น3ก็ถือว่าเลขก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่27บวกกับ48รวมเป็น75 75เราเคยคุยแล้วเนี่ย75เขาเรียกคู่เปลี่ยนแปลงดาวเสาร์อยู่หน้าพฤหัสเพราะฉะนั้นรหัสจะรหัสเดียวกับใคร ท่านประยุทธ์จันทร์โอชารหัสเดียวกันเลย75 75คู่เรียกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ นะฮะความหมายของเขา ถามว่ามีโอกาสไหมก็น่าสนใจผมให้2ดาวผมให้2ดาว แต่เรามาดูแพทองธารชินวัตรคุณแพทองธารเกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ21เป็นเท่าไหร่3อยู่นี่ เขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งใน รหัสเดียวกับใคร รหัสเดียวกับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เขาเกิดสิงหา เกิดวันพฤหัสเรา5มาแตะอยู่นี่ คู่มิตรกับอะไร คู่มิตรกับอาทิตย์ เอา1แตะอยู่นี่21กำลังดาวอะไรกำลังดาวศุกร์6อยู่นี่ เขาเป็นคนใน21เขาเป็นคน service mind ดีมาก อังคารอยู่นี่ตัวเขาเองเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน ตัวเขาเองเป็นคนไม่ยอมตัวเขาเป็นคน เขาอินความรู้สึกเขาพระรหัสอยู่นี่ พระรหัสอยู่นี่แต่อยู่กับหนึ่งเนี่ยเขาคู่มิตรใหญ่เขาอินความรู้สึกมาก และ5เนี่ย กับ3มันเรียกคู่สมพลคือเขาดีมาก แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาเป็นอาทิตย์ เขาก็จะต่อต้าน พอเป็นอาทิตย์สัญญาณนั้นก็อยู่ที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาทันที เพราะนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชากับคุณแพทองธารเนี่ยสัญญาณใกล้เคียงกัน แต่เรามาดูเลขรหัสสิ เลขรหัสของแพทองธารเนี่ยรวมได้28รหัสหมายเลข1อีกอันหนึ่งชินวัตรรวมได้28เหมือนกัน รวมเป็น56เลขดี เขามีความสุขสบายแล้วกันนะชีวิตมีความสุขสบายแต่นี้ เมื่อจะเป็นนายกถามว่าเป็นนายกได้ไหมดีไหมอยู่ในขั้นอะไร อาทิตย์1 5กับ1ก็อยู่กลางๆ ต่อสู้ได้ไหม ก็น่าต่อสู้ได้ก็ มีโชคมีลาภ ถ้าผมได้เห็นลายเซ็น อาจจะบอกได้อีกสัญญาณหนึ่ง แต่ผมเห็นเพียงแค่ตัวเลข เพียงแค่ชื่อนามสกุล ผมไม่เห็นมือเขาเส้นลายมือผมไม่เคยเห็น อะไรเลยมีอยู่สองตำแหน่งผมได้เห็นคือตำแหน่งตัวเลขของเขากับชื่อของเขาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมีโอกาสไหมผมก็ว่าเขาก็มีโอกาส ผมให้1ขีด ท่านต่อไปนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกุล คุณอนุทินเนี่ยเกิดวันที่13อันนี้เป็นคู่ขัดแย้งไหม13ขัดแย้งรวมเป็นอะไรเป็น4อยู่นี่ เจ้าชะตามี1กับ4นี่ก็ฉลาด เจ้าชะตามี1 3ขัดแย้งเจ้าชะตา3 4ชอบเหน็บแนมว่าแดกว่าใจ สัญญาณเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณอนุทิน คุณอนุทินเกิดวันอะไร วันพุธเลข4อยู่นี่ พอเลข4อยู่นี่4อยู่นี่4อยู่นี่ เรามาดูพุธเราจิ้มมาที่นี่ พุธมี3แสดงว่าวันพุธเนี่ยมีโอกาสไหมมีโอกาส13ไม่มีกำลังดาว13ก็เรียกว่าคู่ขัดแย้งแล้วอาทิตย์กับพุธอยู่คู่กันเนี่ยฉลาดตัวใน3 4เนี่ย ขัดแย้ง แต่น่าสนใจวันพุธ ตัวเจ้าชะตาก็ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีสัญญาณพิเศษ อนุทิน รวมได้22นามสกุลชาญวีรกุลด้วยได้33 22บวก33เป็น55พระรหัสอยู่กับพระรหัส แสดงว่าเจ้าจะ สบายเขาเรียกว่าทั้งชื่อทั้งนามสกุลบวกว่าเป็นคนที่ เรื่องการงานเรื่องอนาคต ราบรื่น ได้ด้วยดีถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาส ให้3ดาวต่อไปครับคุณพิธา เนี่ยครับเกิดวันที่5กันยา5เนี่ยเลข5ตัวจะเกิดวันอะไร เกิดวันศุกร์เลข6อยู่นี่6คู่มิตรอะไรอังคาร ก็มี3อยู่นี่ ตัวจะเกิดวันศุกร์กำลังดาวอาทิตย์เราเอา1แตะไว้ตรงหัวนี่ โสรสบริการรับใช้ดูแล take care ดีมากเวลา5 6อยู่คู่กันก็เหมาะที่เป็น ครูบาอาจารย์คอยบอกคอยสอนคอยเตือนคอยเป็น ที่ปรึกษาดีแต่เป็นเมืองอังคารเมื่อไหร่อังคารแตะ5โอ้โหอันนี้คือคู่สมพลถือว่าดีมาก เห็นไหมฮะดีมาก พิธารวมได้17เขาเรียกคู่ธาตุไฟ ชื่อนะ17คู่ธาตุไฟกำลังดาวพุธ กำลังดาวพุธหมายถึงพูดเก่งการพูดการจาและเร็ว เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว นามสกุลรวมได้62รวมกันเป็น17บวก62เป็น79เสาอยู่หน้าเกต ก็เจ้าตาก็จะเหนื่อยหน่อย แต่อย่างน้อยสุดก็ถือว่า โชคดีถามว่ามีโอกาสที่จะ ขึ้น นายกไหม เรามาดูศุกร์ ศุกร์ก็ถือว่าเจ้าชะตาก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะเหนื่อยหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็ เป็นกำลังใจให้คุณพิธา ผมให้1ขีด เพราะว่าอังคารมี1ขีดเรามาดูเศรษฐาทวีสินมั่งเป็นยังไงครับเศรษฐาทวีสินนี่เกิดวันที่15รวมเป็นเท่าไหร่เป็น6 6กำลังดาวอาทิตย์ คู่เขาเรียกโสรสบริการรับใช้ดูแล take care ดีมากเจ้าชะตาเกิด15 1อยู่นี่คู่มิตรอะไรคู่มิตรกับ5นะ15แต่กำลังดาวเขาคือกำลังดาวจันทร์ เป็นคนอ่อนไหวอ่อนไหวอ่อนโยน15คู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์เป็น6กำลังดาวอาทิตย์ตัวเจ้าชะตาเป็นคนชอบอะไรชอบศิลปะ อะไรที่เกี่ยวกับศิลปะดี ตัวเจ้าชะตาเกิดวันอะไรเกิดวันศุกร์ พอเรามาอ่านศุกร์ศุกร์คู่มิตรอะไรอังคาร ตัวเจ้าชะตาอิสยาหนึ่งเป็นอังคารเวลาอังคารแตะเลขหนึ่งเนี่ยเขานักขัดแย้ง แต่ศุกร์อันนี้กำลัง ดาวอาทิตย์เขาเป็นคนที่ดูแล take care ดีมากแล้วก็5อยู่นี่6อยู่นี่ก็เหมาะเขาเป็นคนคอยสอนคอยเตือนคอยบอกแต่ว่าเรามาดูชื่อก่อนเศรษฐารวมได้27 27คือเรียกว่าปัญหาเรียกว่าคู่พัดภาคพัดภาคอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเกต เกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ นามกุลรวมได้30 27บวก30เป็น57คุณประยุทธ์75คุณประยุทธ์คุณประวิตร75แต่นี้57ก็สัญญาณเดียวกันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเจ้าชะตา ถามว่ามีโอกาสไหมเราให้คะแนน ศุกร์เราไม่มีคะแนนแต่ว่าเราให้คะแนนอังคารเป็น1ก็ท่านก็มีโอกาสต่อไปครับคุณกรณ์จติกาวนิช เอาละน่าสนใจ คุณกรณ์เกิดวันที่19 10 19กำลังดาวอะไรพฤหัส5อยู่นี่10กำลังดาวไดเสาร์ มี57แตะอยู่ที่ศีรษะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของเจ้าชะตา แต่เจ้าชะตาเนี่ยอาทิตย์อยู่กับเกณฑ์เจ้าชะตาไม่เชื่อหรอก เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างเจ้าประคำเป็นคนไม่ยอมเจ้าอย่างนี้เจ้าอย่างนี้เจ้าอย่างนี้ กำลังดาวพฤหัส ผู้ใหญ่ชอบ ว่าเจ๋งมากแต่เรามาดูวันเกิด เกิดวันอะไร วันพุธ เมื่อเจ้าชะตาเกิดวันพุธเราอ่าน1กับ4นี่เจ้าชะตาเป็นคนฉลาด ใช้สติปัญญาในการ คิดค้น ก็มีความฉลาด คู่มิตรอะไรคู่มิตรกับจันทร์2อยู่นี่ เจ้าชะตาเป็นคนคิดการใหญ่เจ้าชะตามีจันทร์อยู่คู่เกตนี้ แต่งตัวจะเนียบแต่งตัวจะมีเสน่ห์ แต่เจ้าชะตามี2อยู่คู่5เขาเรียกคู่ศัตรูแต่เป็นคู่ธาตุดิน ถึงแม้จะเป็นคนแบบ เชื่อมั่นตัวเองนะแต่ว่าเอ๊ะจะทำดีไม่ดี จะทำดีหรือไม่ดีหรือยังไงดีนะ แต่เรามาดูพุธ พุธมี3ขีด จันทร์มี1ขีด แสดงว่า ให้4ขีด มีโอกาสไหมก็น่าสนใจ น่าสนใจน่าศึกษามากเลย คุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ท่านเกิดวันที่1พฤษภา1พฤษภาก็อ่านไปเลยเวลาสีเมษ เกิดวันจันทร์ เป็นคนคิดการใหญ่ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนชอบของโมเดิร์นสมัยใหม่ร่วมสมัย จันทร์คู่มิตรอะไรกับพุธ มาอีกแล้วพุธ เป็นคนฉลาดแต่สุดารัตน์รวมได้35เกยุราพันธ์48รวมทั้งหมดเป็น83ก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับตัวเจ้าชะตาก็จะเหนื่อยหน่อยสุดารัตน์นี่สามารถถือว่าคู่สมพลดีมากนะ แต่ถ้าดูลายเซ็นท่านก็ น่าจะสนุกกว่านี้ ถามนะว่า ตัวท่านมีโอกาสไหม พุธอยู่นี่มีสามใช่ไหม มีสามอยู่นี่มีพุธอยู่นี่แสดงว่ามีสัญญาณที่ดีมีโอกาสไหม มีโอกาสสุดารัตน์นี่นะครับผมให้แดงนี่มี1อันนั้นมี3ก็โอกาสก็เท่ากับอนุทินชาญวีรกูล ต่อไปครับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณจุลินทร์เกิดวันที่15มีนา คู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์ ชอบศิลปะเป็นอะไรเป็น6เป็นสุขกำลังดาวอาทิตย์โสรสบริการรับใช้ดูแล take care ดีมาก เจ้าตาเกิดวันพฤหัส5อยู่นี่ เจ้าตาคู่มิตรอะไรอาทิตย์อยู่นี่ เมื่ออาทิตย์แต่อาทิตย์เจ้าตาไม่ค่อยเชื่อหรอก ต่อต้านแต่เจ้าตาเป็นคนคิดการใหญ่ ตัวเจ้าตาเป็นคนทำดีหรือไม่ดีแต่ว่าไอ้นี่เนี่ย service mind ดี เพราะนั้นชื่อจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย จุลินทร์ได้34นามสกุลได้63ก็ถือว่านามสกุลลักษณะวิสิทธิ์ก็ถือว่าดี มีศุกร์อยู่หน้า63มีศุกร์อยู่หน้าอังคารรวมเป็นเกตแต่ถามว่ามีโอกาสไหม ก็มีโอกาสเหมือนกันแหละครับแต่ว่าไอ้15กำลังมันอ่อนเพราะขี้สงสารแต่ว่าชื่อของเขากับนามสกุลเนี่ยรวมได้9 9 9 7 เกตอยู่หน้าเสานี่ก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างทั้งชื่อทั้ง นามสกุลรวมกัน ก็ถือว่ามีโอกาสไหมก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสอีกท่านหนึ่ง ที่น่าสนใจ สำหรับคุณจุลินทร์นะครับผมให้2ขีดอ่ะให้2ขีดคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวกท่านเกิดวันศุกร์ที่3เรา3ตั้ง และเกิดวันศุกร์ ศุกร์กำลังดาวอาทิตย์ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าโสรสเป็นคนบริการรับใช้ดูแล take care ดีมาก สัญญาณศุกร์คู่มิตรกับอะไรศุกร์คู่มิตรกับอังคาร ตัวเจ้าชะตาเวลา3อยู่คู่6เนี่ยเขาเรียกมีอิทธิฤทธิ์ แต่อีกสัญญาณหนึ่งเป็นอังคาร อังคารแต่อังคารเนี่ยท่านไม่ยอมแต่นี้นี่เรามาดูชื่อ นามสกุลชื่อเก่าชื่อเสรีเตมีเวท ชื่อรวมได้20นามสกุลรวมได้40เป็น60ในชื่อเก่าชื่อใหม่54รวมกับนามสกุล40เป็น94เพราะฉะนั้นเจ้าตาเปลี่ยนมาเลขรหัสเสรีพิสุทธิ์รวม54นี่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่าง แต่เจ้าตาเป็นคนไม่ยอมแล้วก็เจ้าตาเป็นคนที่แรง แรงในตัวเลขสัญญาณของเจ้าชะตาถามว่าสัญญาณนี้บอกถึงความเป็น นายก มีอำนาจขนาดนั้นไหมเราดู3อยู่นี่3อยู่นี่6อยู่เน่น ท่านก็มีโอกาสแต่ โอกาสของท่านก็จะเหนื่อยหน่อยหนึ่ง ได้เจออุปสรรคหลายด้านสำหรับตัวท่าน แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ว่าก็ขอให้ท่านต่อสู้ในสิ่งที่ท่าน คาดหวังไว้ การวิเคราะห์ของผมก็เป็นแค่ศาสตร์ของตัวเลขนะครับมาวิเคราะห์กับตัวเลขเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านที่ลงสมัครรับเลือกตั้งขอให้ โชคดีกับ สิ่งที่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับนี่คือรายการอาจารย์ติ๊กครับลงคลิปทุกวันพุธในช่อง Tikklinsee Official ต้องมี Official ด้วยนะครับอย่าลืม